ผมเจอนี่ครับเห็นโผล่ขาวๆตรงนี้นะครับหล่นลงมาเต็มเลยนะครับบริเวณนี้ฟินโลก้ามปลานะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ice Ratchawong นะครับวันนี้ผมแล้วก็ลุงนะครับเราก็มาเข้าป่ากันอีกรอบนึงนะครับแต่ป่าที่เนี่ยอยู่ไกลมากเลยนะครับใช้เวลาเดินทางหลายชั่วโมงกว่าจะมาถึงป่าที่มาจุดเนี้ย ก็บ่ายกว่าแล้วนะครับเพราะเรามากันตั้งแต่8 โมงนะครับผมใช้เวลาในการเดินทางไกลมากเลยนะครับผมบอกก่อนเลยว่าป่าที่นี่อุดมสมบูรณ์นะฮะเดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะครับว่าจะมีอะไรให้เราได้เห็นหรือว่าชมกันไหมนะครับผมโอเคไปกันเลยผมก็ได้เจอกับเห็ดอะไรไม่รู้นะครับมีสีส้มนะครับมันยังมีขนเต็มไปด้วยรอบๆนะครับ ข้างในนี่มันแบบสวยงามมากเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ เพื่อนๆครับระหว่างที่ลุงกับผมเดินตาม ร่องน้ำมาครับเราได้เจอกันนี่เลย คือเป็นรอยเท้าของหมูป่านะครับน่าจะลงมากินน้ำหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะครับเยอะๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับรอยเท้า
เยอะๆเลย
นี่ครับขนาด2 นิ้ว ว้าวแสดงว่าป่าที่นี่สมบูรณ์จริงๆนะมีรอยเท้าหมูป่าอะไรด้วยนะครับขึ้นไปบนนี้นะครับ
นี่ตัวใหญ่เลยใหญ่มากเลย
มีรอยเท้าตัวใหญ่ด้วยนะครับอันนี้นี่ ถ้าเดาไม่ผิดนะฮะตัวใหญ่น่าจะเป็นตัวแม่ส่วนพวกเล็กๆนี่น่าจะเป็นตัวลูกนะครับผม ว้าวป่าที่นี่สมบูรณ์จริงๆนะครับพื้นที่ตรงนี้ คือ ชาวบ้านไม่อนุญาตให้ล่าสัตว์นะครับป่าตรงนี้มันก็เลยมีพวกสัตว์ป่าเยอะนะครับเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับผม
ที่ต้องไปชั่วโมง
ลุงวันนี้เดินมาเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยมากเลย
<laughs> ไกลครับเรานี้ลุงพามาไกล
ไกลมากเลย
นี่ครับทุกคนระหว่างที่เดินมาเจอกับไม้ที่สวยเหมือนกันนะครับผมใบมันก็จะเป็นประมาณนี้มีเหมือนกับว่าเป็นจุดๆเหมือนด่างเลยนะครับแต่ด่างธรรมชาตินะครับ ระหว่างที่เดินตามลำห้วยเล็กๆนี่มาเรื่อยๆนะครับดูสิครับความอุดมสมบูรณ์ที่นี่ แม้กระทั่งหน่อไม้อะไรก็ยังมีให้เห็นนะครับถ้าอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านหน่อไม้อะไรก็จะโดนหักไปกินหมดนะครับหรือว่าจะหักไปขายเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะเดี๋ยวเราเดินไปกันต่อนะครับ ผมกับลุงกำลัง เดินมานี่นะครับ ก็เจอเสน่ห์จันทร์ซะส่วนใหญ่นะครับป่าใหม่เนี่ย รู้สึกว่าจะมี เสน่ห์จันทร์ เขียวนะครับผมเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับว่าเราจะได้เจอไม้ฟอกอากาศชนิดใหม่ๆไหมนะครับเพราะป่า ผมไปสำรวจมาหลายที่แล้วยังไม่เจออะไรใหม่ๆเลยนะครับ หรือว่าป่าบ้านผมจะเป็นป่าเสน่ห์จันทร์ซะส่วนใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปหาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับลุงก็ได้เดินมานี่ครับผม ดูต้นนี้สิครับ รากไม้ โคตรเยอะเลย เดี๋ยวให้ดูความเป็นธรรมชาติที่นี่ ด้านบนก็จะเป็นป่าไผ่อย่างนี้นะครับ โล่งอย่างนี้เลยอากาศตรงจุดที่ผมอยู่เนี่ยเย็นสบายเลยนะครับ รู้สึกว่าบรรยากาศที่นี่ผมโคตรชอบเลยนะครับเดี๋ยวเราเดินหากันต่อนะครับ ผมให้ดูอะไรนี่ ว้าวหนอนตัวใหญ่มากเลยนะครับเดี๋ยวเอานิ้วเทียบให้ดูเท่ากับนิ้วผมเลยนะครับ ตัวใหญ่มาก ลุงบอกว่าเห็นรอยหมูป่าลงมาจากด้านบนนะครับนี่ครับทุกคนเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่ครับเหยียบตรงนี้แล้วก็ลงตรงนี้แล้วก็ มาลงบริเวณนี้นะครับผม แล้วก็เดินมาตรงนี้นะครับมาลงน้ำตรงนี้แต่ไม่รู้ว่าเดินไปทางไหนแล้วนะครับผมเจอก้อนหินก้อนนึงนะครับมีลายสวยมากเลย นี่ครับผมไม่รู้ว่าเป็นหินอะไรนะครับ ว้าว โดดเด่นแล้วก็มีลายสวยงามมากเลยนะครับหินก้อนนี้ ตอนนี้ลุงกับผมก็เข้าป่ามาลึกนะก็ยังไม่เห็นมีอะไรแบบ ไม้ด่างอะไรเลยนะครับเราก็เดินมาตามคลองนี้เรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ถือว่าพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศธรรมชาตินะครับ ตอนนี้ลุงกับผมก็ยังไม่ได้เจออะไรเลยนะครับผม ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจออะไรไหมนะครับลุง ทุกคนเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแป๊บ
ที่ว่าจะเชื่อเดี๋ยวนั้นเชื่อ
ๆเฮ้ย ว้าว ลุง ทุกคนครับลุงบอกว่าเป็นเขี้ยวหมูป่านะเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ตรงนี้ครับผม คาอยู่กับกองหญ้าที่น้ำเซาะมานะครับ นี่เลยครับบริเวณนี้เลย ว้าว มันอยู่ตรงบริเวณตรงนี้ครับผมและผมเห็นมันแบบออกมาขาวๆครับผมเดินผ่านไปแล้วนะครับผมชะงักมามองเห็นนะครับเป็นสีขาวๆนะครับ ผมก็เลยดึงออกมานะครับลุงบอกเป็นเขี้ยวหมูป่า ผมเดินมานะครับผมเกือบจะเลยผ่านแล้วผมเจอนี่ครับเห็นโผล่ขาวๆตรงนี้นะครับผมคิดว่าเป็นอะไรขาวๆครับผมก็เลยเก็บมานะครับ ดึงมานี่มันเป็นเขี้ยวหมูป่านะครับมันน่าจะหลุดนานแล้วนะครับดูจากสภาพที่ผมเห็นนะครับผมดูนี่รอยนี่ดินอะไรยังอยู่ข้างในเลย ล้างก่อน ล้างดินออกก่อนนะครับทุกคนดูสิครับนี่ มีการผ่านการใช้โอ้โหไม่รู้ อะไรมามั่งก็ไม่รู้นะครับผม รอยขีดข่วนเขี้ยวตรงนี้นะครับเต็มเลยนะครับถือว่ามาป่ารอบนี้ โชคดีนะครับ อย่างน้อยก็เจอเขี้ยวหมูป่านะครับคุณลุงบอกว่าน่าจะเป็นเขี้ยวหมูป่านะครับ ว้าวสุดยอดมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ ขอเก็บใส่กระเป๋าก่อน โอกาสไม่ได้มี บ่อยๆนะครับอยู่ที่โชคชะตาโอเคครับผมป่าที่ ลุงกับผมมารอบนี้ต้นเสน่ห์จันทร์เยอะมากเลยนะครับมีแต่ต้นเสน่ห์จันทร์เท่านั้นเลยนะตั้งแต่เดินมา อันแน่นไปด้วยต้นเสน่ห์จันทร์เท่านั้นเลยไปเดินกันต่อ ลุงบอกว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์มากนะครับ เพื่อนๆครับดู ต้นไม้ต้นนี้สิครับ ใบเป็นรูหมดเลยนะครับไม่รู้ว่าแมงอะไรกิน
น่าจะหวานเลยยังไงอะ
ลุงบอกว่าใบน่าจะหวานหรือว่ายังไงแมงถึงชอบกินนะครับ หล่นลงมานะครับฟิโลก้านปลา
ว่าใครตาก็ไม่รู้
โอ้ลุงบอกว่าอาจจะเป็นคนมาตัดหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม
ตาเลยจะโตเองเปล่าไม่รู้
ตกเองมั้ยลุง
เออไม่รู้อะไรเยอะแยะเลย
ดูนี่ดูนี่ เยอะมากเลยนะครับหักหล่นลงมาเต็มเลยนะครับ
อืม
บริเวณนี้ ฟินโลก้านปลานะครับ อันนี้ก็กำลังแตกใหม่แล้วลุง
อืมใช่ใช่
เนี่ย ว่าเยอะมากเลยนะครับ นี่ครับลุงมีเชื้อด่าง <laughs> ไม่ใช่นะครับล้อเล่นนะครับ
<laughs>
เยอะมากเลยอ่ะ
คำบงนี่เออ
ต้นไม้ต้นนี้นะครับดู
คำบงนู้น
บนยอดนู้นเลยครับ เต็มเลย นี่ยังเหลืออีกกองนึงยังไม่หล่นนะฮะ ว้าว
ที่ว่าหนาจะไป
ลุงบอกว่าคิดว่าน่าจะหนักเกินไปมันก็เลยหล่นนะ
ก็มีสมุนไพรเหมือนกันนะเนี่ย
ว้าว เต็มเลยนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับจะมีอย่างอื่นไหม
มีเลย
ตอนแรกฟิโลก้ามปลาหล่นเยอะขนาดนั้นคิดว่ามีคนตัดนะฮะแต่จริงๆไม่ใช่นะครับมันหล่นมาเองนะครับ วันนี้ก็มี ตรงบริเวณนี้ฟิโลก้ามปลาเยอะมากเลยนะครับ
ก็เรียนไม่ได้
ผมเจอกับนี่เลยใบแข็งๆนะครับผมไม่แน่ใจนะเคยเห็นเพื่อนๆเขาบอกว่าเป็นว่านนะครับแต่ไม่รู้ว่านอะไรเดี๋ยวผมจะเก็บไปบ้านนะครับ ใบมันจะแข็งๆกรอบๆเลยนะครับตอนนี้ ว้าวซึ่งก่ออยู่กับไผ่ต้นนี้นะครับเดี๋ยวผมจะดึงออกนะครับเราจะเอาไปปลูกที่บ้านนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นว่านอะไรนะครับใส่ที่เปอร์ของลุงไปแล้วกันไปเดี๋ยวเราไปหากันต่อนะครับ มาถึงจุดนี้ก็เหมือนกันครับ ปินโลกันปลา น่าจะต้นนี้ครับทุกคน ว้าว เต็มบนยอดเลยนะครับ หล่นอีกต้นหนึ่งนะครับผมไม่รู้ว่าน่าจะฝนตกเปลือกไม้เน่าหรือว่ายังไงนะครับก็เลยทำให้ หล่นลงมาเต็มเลยนะครับ เยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับตอนนี้ลุงก็เดินไปข้างหน้านี้แล้ว ป่านี้คือ ต้นเสน่ห์จันทร์อย่างเดียวเลยนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกัน สงสัยรอบนี้คงต้อง พามาดูไม้ฟอกอากาศเสน่ห์จันทร์ซะแล้วล่ะครับทุกคน ต้นเต่าล้างครับต้นใหญ่เลย เดี๋ยวเราเดินชมไปเรื่อยๆนะครับผมจะให้เพื่อนๆได้เห็น บรรยากาศ รอบๆนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ในจุดนี้คือ สองข้างเต็มไปด้วยธรรมชาตินะครับ มันก็เลยทำให้เหมือนกับว่า ดูมืดๆเลยนะเพื่อนๆ ถ้าเราไปโผล่ข้างบนนี่ยังไม่มืดนะครับ น้ำใสที่ผมกับลุงมาเนี่ยมันไม่ค่อยมีน้ำตกนะเป็นลำธารหรือว่าห้วยเล็กๆนะครับแต่อยู่ไกลแล้วก็อยู่ลึกด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องเดิน ไปกันต่อนะครับ เรามาไกลขนาดนี้ เราก็ คงต้องไปต่อเรื่อยๆนะครับให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศ รอบๆนี้นะครับ หรือไม่ก็ชมธรรมชาติไปพร้อมๆผมกับลุงนะครับ ต้นไม้ใหญ่มากเลยนะครับที่นี่ ยังไม่เจอไม้ด่างหรือว่า ไม้ที่แปลกใหม่เลยนะครับทุกคน เจอแค่ไม้ที่ผ่านที่เคยเห็นเท่านั้นเลยนะครับ ขนาดเข้าป่ามาไกลแล้วก็ลึกกว่าเก่านะครับนี่ครับทุกคนให้ดูกล้วยต้นนี้เป็นสีแดงแต่ใบมันไม่ได้มีอะไรเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเดินชมกันต่อเรื่อยๆ ระหว่างที่ลุงกับผมขึ้นมานะเจอน้ำตกเล็กๆตรงบริเวณหน้าข้างหน้านี้นะครับ เราไปดูใกล้ๆมันก็ทำให้ลมมันมาจากด้านบนมานะครับ
เย็นมากเลย
อากาศก็ทำให้ลมตีมาเย็นๆสบายๆเลยนะครับผม ฝั่งนี้เป็นหน้าผาหินสูงเลยนะครับ และตรงนู้นก็เหมือนกับมีน้ำซึมออกนะครับไหลมาเล็กๆตรงนี้ครับ ว้าว สวยงามมากเลยนะครับธรรมชาติที่นี่ เขียวไปหมดเลยนะครับบวกกับบรรยากาศแล้วก็ลม เอานะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมกับลุงนะครับเราก็ เดินทางออกจากป่าแล้วนะครับไปไกลแล้วก็ เดินกลับมาไกลมากแล้วครับ ค่อนข้างที่จะไกลแล้วก็ลึกแล้วเหนื่อยหน่อยนะครับผม เราก็มาเดินลงมาจนแบบสุดๆแล้วเจอทางที่ชาวบ้านเขา ใช้ขูดหน่อไม้นะครับเราก็เลยถือโอกาสเดินทางนี้กลับบ้านนะครับ วันนี้ก็ถือว่าพาเพื่อนๆมาเดินเที่ยวชมธรรมชาติแล้วก็ ชมไม้ป่าสวยๆนะครับ วันนี้ผมก็ เจอนี่ครับว้าวผมได้คุยกับลุงแล้วให้ลุงดูดีๆลุงบอกว่าเป็นเขี้ยวหมูป่านะครับ ถือว่าโชคดีนะครับวันนี้ คุ้มมากเลยนะครับ มาป่าลึกๆไกลๆก็คุ้มเหมือนกันนะครับคลิปวิดีโอนี้ผมกับลุงก็คงต้องลา เพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Ice Ratchawong ด้วยนะครับลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย